ท่ามกลางพงไพรที่แสงแดดมิอาจส่องถึง คือที่พำนักของอสูรผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าปราณี อาละวักยักษ์ จอมขมังเวทผู้กระหายเลือดและชีวิต
ในความมืดมิดที่ใครก็มิกล้ากรายใกล้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับรอด้วยพระสติที่มั่นคง เพื่อเผชิญหน้ากับพายุโทสะที่กำลังจะมาถึง
เมื่อจอมยักษ์กลับมาพบผู้บุกรุกบนบัลลังก์ของตน โทสะอันแรงกล้าจึงปะทุขึ้นจนสั่นสะเทือนไปทั้งโลกธาตุ ศาสตราวุธที่เคยปลิดชีพเทวา กลับสลายเป็นเพียงกลีบบุปผา เมื่อสัมผัสรัศมีแห่งเมตตา พลังของยักษ์พ่ายแพ้ต่อความนิ่งสงบอย่างหมดท่า
ดูก่อนอาลวกะ ขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์คือศรัทธา และรสแห่งความสัตย์ซื่อนั้นเลิศกว่ารสทั้งปวง ผู้ที่อยู่ด้วยปัญญาย่อมเป็นผู้ที่มีชีวิตอันประเสริฐที่สุด
คำตอบนั้นกรีดผ่านความมืดมิดในใจ หัวใจที่เคยแข็งกระด้างราวกับศิลา เริ่มหลอมละลายลงด้วยความปีติที่ไม่เคยสัมผัส
จอมขมังเวทผู้ยิ่งใหญ่ บัดนี้ยอมสยบแทบพระบาท ไม่ใช่ด้วยพละกำลัง แต่ด้วยพลังแห่งความจริงที่เปลี่ยนใจเขาไปตลอดกาล สงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสงครามภายในใจตนเอง และชัยชนะที่ประเสริฐที่สุดคือการเปลี่ยนความพยาบาทให้เป็นความตื่นรู้